สวัสดีค่ะ คลิปนี้เก็บตกงานลอยกระทงค่ะ วันลอยกระทงปีนี้ พวกเราไปลอยกระทงที่วัดสายไหมค่ะ วัดสายไหมอยู่อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ บรรยากาศที่นี่คึกคักค่ะ มีผู้คนมากมายหลั่งไหลมาทำบุญ และมาลอยกระทงที่วัดนี้ค่ะ เมื่อเดินเข้าประตูวัด เราจะเห็นร้านค้ามากมายนะคะ เรียงรายกันอยู่ ร้านค้าขายของกิน ขายของเล่น ขายเสื้อผ้า และขายกระทงค่ะ ผู้คนที่เข้ามาร่วมงาน มีทั้งมาเป็นคู่ มาเป็นครอบครัว มีชาวต่างชาติ และมีคนแต่งชุดไทยสวยๆ มาร่วมในงานลอยกระทงค่ะ แต่สิ่งที่ดึงดูดสายตาดิฉันมากที่สุดก็คือ ร้านขายอาหารของกินนี่แหละค่ะ ดิฉันเดินไปที่ท่าน้ำเพื่อจะลอยกระทง แต่สายตาก็หันซ้ายหันขวา มองดูว่ามีร้านไหนที่เราจะต้องแวะมาซื้อของกินค่ะ ตอนนี้เรามุ่งหน้าที่จะเดินไปที่ท่าน้ำนะคะ เพื่อจะลอยกระทงให้เรียบร้อยก่อน แล้วจึงจะมาเดินเล่นนะคะ ใครที่เข้ามาร่วมงานที่นี่ไม่ได้เอากระทงมา สามารถหาซื้อกระทงได้ที่นี่นะคะ มีทั้งกระทงขนมปังนะคะ และกระทงที่ประดิษฐ์จากวัสดุตามธรรมชาตินะคะ หลากหลายและสวยงามค่ะ กระทงสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดูจนตาลายเลยค่ะ จากนั้นมองไปทางโบสถ์ด้านซ้ายมือนะคะ จะเห็นรูปปั้นของท้าวเวสสุวรรณนะคะ สวยงามมากค่ะ แต่เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ท่าน้ำนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาชมความงามของที่วัดนะคะ เส้นทางนี้เรากำลังเดินลงไปที่ท่าน้ำค่ะ มีทั้งผู้ใหญ่มีทั้งเด็กนะคะ แล้วนี่ก็เด็กๆของดิฉันนะคะ ถือกระทงกันคนละใบค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลอยกระทงกันนะคะ ด้านขวามือมีแผงลอตเตอรี่ขายด้วยค่ะ เป็นการเสี่ยงโชคค่ะ ด้านซ้ายมือจะมีพระสงฆ์นะคะ หลวงพ่อมาให้พรกับพุทธศาสนิกชนนะคะ เรายังมุ่งมั่นตรงไปที่ท่าน้ำค่ะ ทำภารกิจให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ แม้จะแลซ้ายมองขวา เราก็ยังต้องมุ่งหน้าไปที่ท่าน้ำค่ะ เมื่อถึงท่าน้ำแล้วนะคะ ผู้คนมากมายค่ะ เราพยายามมองหาที่จะลงไปลอยกระทงกันนะคะ หันหน้าไปทางขวาก็มีประชากรมากมายค่ะกำลังลอยกระทงอยู่นะคะ หันมาทางซ้ายนะคะ นู่นๆดิฉันเจอแล้วค่ะที่ว่างนะคะ บอกให้เด็กๆนะคะ ไปลอยกระทงตรงนี้นะคะ กระทงที่เตรียมมาดีแล้ว ใส่ดอกไม้ จุดธูปจุดเทียน ทำการขอขมาต่อพระแม่คงคาค่ะ การขอขมาพระแม่คงคา ใช้ธูป3ดอก แทนพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ พร้อมเทียน1เล่ม ขอกระทงประทีปนี้ สว่างไสวในสัมมาอาชีพ และปัจจัย4เป็นปฏิบัติบูชา และอโหสิกรรม ถ้าข้าพเจ้าเคยล่วงเกินพระแม่คงคา ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ประทีปนี้ถวายปฏิบัติบูชา และขอขมาต่อแม่พระคงคา เมื่อลอยกระทงเรียบร้อยแล้ว เราจะไปเดินเที่ยวงานกันค่ะ สถานที่แรกคือเข้าไปไหว้หลวงพ่อโสธรค่ะ จากนั้นเดินชมพระพุทธรูปที่อยู่ในศาลานะคะ มีพระพุทธชินราช พระพุทธรูปปางมารวิชัย พระสังฆจาย รอยพระพุทธบาท พระมาลัย และพระพุทธรูปอีกหลายองค์ค่ะ กล่าวไม่หมด เมื่อชมพระพุทธรูปเรียบร้อยแล้ว เรามาชมสถานที่ค่ะ ที่ตกแต่งด้วยไฟสีสวยงามค่ะ และมีร้านค้ามากมายหลากหลายนะคะ ร้านนี้ขายกระเป๋านะคะ มีร้านขายผลไม้ค่ะ ร้านขายของชำร่วยเล็กๆนะคะ น่ารักน่ารักค่ะ แล้วก็มีไอติมด้วยนะคะ เป็นไอติมปั่นโบราณค่ะ นี่คือร้านที่ดิฉันชอบค่ะ ของดองของแช่อิ่มนะคะแค่เดินผ่านนะคะ ก็น้ำลายสอแล้วค่ะ มีร้านขายเครื่องหนังขายเสื้อผ้านะคะ ส่วนมุมนี้นะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ ของเล่นเด็กๆค่ะ มีคนมุงเยอะมากนะคะ นี่ดิฉันมาถ่ายตอนที่คนออกไปแล้วค่ะ มีรองเท้าขายด้วยนะคะ และนี่ไส้กรอกอีสานค่ะ ขายดีมาก ต้องต่อคิวซื้อกันเชียวนะคะ นี่คือสภาพบรรยากาศนะคะ และยังมีการทำบุญนะคะ ต่อเงินค่ะ ก็มีทั้งเด็กเล็ก มีทั้งผู้ใหญ่นะคะ มาทำบุญค่ะ ส่วนนี้คือพระอุโบสถนะคะ จะมีรูปปั้นของท้าวเวสสุวรรณค่ะ ซึ่งเป็นที่เคารพบูชากับพุทธศาสนิกชนในแถบนี้นะคะ สวยงามมากๆค่ะ และนี่คือขนมสายไหมนะคะ เป็นขนมที่ดิฉันชอบมากๆตอนเด็กๆค่ะ เดินมาถึงศาลานี้นะคะ มีของขนาดใหญ่ค่ะ ลั่นของเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตค่ะ พระพุทธรูปสวยงามมากค่ะ เก็บภาพมาไม่หมดนะคะ มาโชว์แค่บางส่วนเท่านั้นค่ะ ที่จะพลาดไม่ได้เลยต้องแวะร้านขายขนมสายไหมค่ะ น้ำตาลปั่น หวานๆ สีสวย ไม่ใช่แค่เฉพาะดิฉันนะคะ เด็กๆก็ชอบค่ะ ข้างๆร้านขนมสายไหมมีน้ำขายนะคะ เป็นน้ำชาไข่มุกค่ะ คอแห้งขอสักแก้วนะ ดิฉันสั่งโกโก้ค่ะ เดินต่อไปค่ะ เจอร้านลูกชิ้นย่างค่ะ แล้วเจอผลไม้นะคะ มีสละละกำ มีข้าวโพดย่างค่ะ หอมๆนะคะ แล้วก็มียำปูม้าค่ะ มีข้าวหลาม มีเครื่องดื่มหลากหลายชนิดเลยค่ะ แต่ละร้านนะคะขายดีมากๆนะคะ นี่ก็เป็นร้านขายเคฟค่ะ คนต่อคิวเยอะมากนะคะ ร้านน้ำส้มก็มีค่ะ ผู้คนเยอะมากเลยค่ะ เป็นคืนที่สนุกสนาน ถึงเวลาที่ดิฉันต้องกลับบ้านแล้วค่ะ คืนนี้พระจันทร์วันเพ็ญ พระจันทร์เต็มดวง อย่าลืมออกมาชมพระจันทร์กันนะคะ ดิฉันถึงบ้านแล้ว คืนนี้ขอให้ทุกท่านฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะคะ